เธอลอยอลอยเพียงการลองสอง ก็เขาอยู่ทางสวรรค์มาว่าเธอเจ้าอย่างผ่านได้พอได้ฝันก็ดีใจหลาย เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื้อเอาคักคักเด้อใจ ฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอยออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น ตั้งใจ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาจะไหล ก็ต้องเทใจยังคือทอดเขา บ่ได้เป็นผู้ฟ้าเพิ่นบ่อยู่ สุขเฮาใส่ปลายฝัน เอาใจซอยน้ำอัน ให้โชคให้มา ได้รางวัลใหญ่เด้อสาว เพื่อคนที่อายหา เจ้าอยู่มองใด ก็ดีใจน้ำคือเก่า บ่เครียดบ่ขมให้เจ้า ที่ถึงหาเขาให้เจ้า นั้นไป เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื้อเอา คักคักเด้อใจ แม้นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ต้องถอยออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนอื่น ตั้งใจ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาจะไหล ก็ต้องเทใจยังคือทอดเขา กับผลงานเพลงช้าๆเพลงสุดท้ายช่วงนี้ช่วงแรกกับพวกเรานะครับผิดพลาดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยรีบดื่มรีบทานให้เต็มที่ครับ ออกมาร่วมสนุกกันเรายังมีรางวัลใหญ่มากมายนะครับให้ทุกท่านได้ลุ้นกันนะครับผม เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื้อเอา คักคักเด้อใจ แม้นสิยังฮักเขา คือเก่า ก็ ต้องถอยออกมาไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น ทำใจ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาสิไหล ก็ต้องบอกใจ เขา แม้น้ำตา สิไหล ก็ต้องบอกใจ ว่าเพิ่น ช่วยกันนะฮะ บ่แม่นผู้สาวเขา แล้ว ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของพี่มนต์แคนแก่นคูณกับรักลำเพลินนะครับผมนะผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบก็เดี๋ยวสนุกด้วยกันนะครับ